เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมเครื่องฟอกอากาศลูกค้าเอามาในสภาพอย่างนี้นะครับเพื่อนๆบอกว่าไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้าขนาดอย่าอย่าอย่าพูดแต่เรื่องเรื่องว่าเคยซ่อมไหม ไม่เคยซ่อมครับแต่เราเป็นช่างมันทำได้หมดนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าระบบ น่าจะเป็นสวิตชิ่งนะไม่มีหม้อแปลงนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะรื้อข้างในมาดูนะเพื่อนๆนะไม่เกี่ยวกับเคยใช้ ไม่เคยใช้เราก็ซ่อมหมดนั่นแหละเราเป็นช่างอ่ามาดูกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวรื้อออกก่อน อ่าขันน็อตออกเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ จืดชึ่ง โอ้โหมาดูเครื่องข้างในนะเพื่อนๆนะนี่ไงเครื่อง นี่ไง มันเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นชุดจ่ายไฟนะเพื่อนๆนะมันทำงานยังไง เดี๋ยวจะมาดูกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวต้องแกะออกมาเทสก่อน มาเพื่อนๆมาดูต่อนะ ขันน็อตออกมาแล้ว <coughs> นี่ไง มาดูกันเด้อเพื่อนๆเป็นแนวทางการตรวจซ่อมนะเพื่อนๆนะอันนี้หน้างานจริงไฟสองร้อยยี่สิบเข้าตรงนี้นะ มันเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วมันเฉย เหมือนไม่มีอะไรเนี่ย เราจะตรวจสอบว่าไฟ เอ ซี มาถึงนี่ไหมหรือสายขาดใน ต้องสันนิษฐานไปประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยววัดเลย วัดเลยครับเห็นแค่นี้ก็พอแล้วนะเพื่อนๆนะ ตั้งสองร้อยห้าสิบถ้าวัดไฟสองร้อยยี่สิบ ตอนแรกก็จิ้มปลั๊กดูก่อนนะ เดี๋ยวนะจิ้มปลั๊กเพื่อว่ามิเตอร์เราพร้อม จิ้มปลั๊กชึกนั่นเห็นไหมเพื่อน ไฟขึ้นมิเตอร์พร้อม วิธีตรวจสอบแล้วก็เสียบปลั๊ก เครื่องฟอกอากาศชึก เสียบชึกอย่างแรงเดี๋ยววัดไฟก่อนนะเพื่อนๆนะ มันจะเป็นจุดนี้กับจุดนี้กับจุดนี้นะเพื่อนๆนะดูเข็มมิเตอร์ไปด้วยกันนะ ดูเข็มมิเตอร์ไปด้วยกัน หน้างานจริง ช็อตจริงระเบิดจริง วัดเลยชึ่ง ไฟมาถึงแล้วนะเพื่อนๆ <coughs> ถ้าไฟมาถึงแล้วมันจะมี ฟิวอยู่ตรงนี้ตัวนึงฟิวผ่านฟิวไหม ผ่านมาแล้วฝั่งนี้ก็ผ่านมาถึงนี้แล้ว ทีนี้วัด ดี ซี นะเพื่อนๆนะ ดี ซี มันจะมีเดี๋ยวถอดปลั๊กแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะจับ ให้ดู นี่ capa เนี่ยตัวนี้สิบไมโครเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ตัวนี้เป็น ไอซีฟิลเตอร์ capa ตัวนี้ฟิลเตอร์ไฟสามร้อยนะเพื่อนๆนะเราต้องวัดตัวนี้ก่อนนะ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ตัวใหญ่ๆใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย นี่วัดเลยขั้วนี้กับขั้วนี้ว่ามีไฟสามร้อยไหมทีนี้เราก็ต้องตั้งมิเตอร์มาย่านความถี่ ดี ซี อ่า ดี ซี ตับตับตับสองร้อยห้าสิบโวลต์ก็ได้ปกติวัดไฟสามโวลต์สามร้อยโวลต์นั่นแหละ มันขึ้นเกินก็แสดงว่าโอเคนะมันขี้เกียจ ถ้าตั้งพันก็ต้องมานับตัวนี้ เข็มมิเตอร์มันเกี่ยไปหน่อยหนึ่งเอาเสียบชึกเอาวัดเลยนะเพื่อนๆนะดูด้วยกันนะ ชึกชึกชึกเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวนะปรับแสงก่อน อ่าพอเห็นอยู่เนาะ วัดพอรู้ชุบชุบชุบผิดขั้ว ผิดขั้วตีกลับเดี๋ยวเอาใหม่ ชุบ อ่ามีไฟนะเพื่อนๆมีไฟสามร้อยนะ <coughs> พอมีไฟสามร้อยแล้วใช่ไหม อ่าเอาอย่างนี้ อาการนี้ ไฟสามร้อยมีแล้ว ไฟสามร้อยมีแล้วจ่ายมาถึง ไอ ซี แล้ว หรือว่ามันจะช็อตอยู่ปลายทางนะเพื่อนๆนะ ปลายทางก็คือตรงนี้ชุดไมโครคอนโทรลเลอร์นี่ ถ้ามันช็อตอยู่ปลายทางมันก็ทำให้ไฟหายได้อ้าวเราตัดปัญหาไปทีละอย่างทำให้ไฟ มีก่อนนะ ถอดตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสายที่จ่ายไฟไปหา ไมโครคอนโทรลเลอร์ control พัดลมอะไรต่างๆนะถอดปลั๊กถอดแจ็คตัวนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวเราก็มาวัดดูว่าตัวไหนเป็นไฟน่าจะห้าโวลต์นะเพื่อนๆนะไฟหลักของของเครื่องพวกนี้อยู่ประมาณห้าโวลต์ถึงมันจะหกโวลต์เราห้าโวลต์ใส่ก็ทำงานได้เออสี่ร้อยไอสี่ สี่จุดห้าโวลต์เอาห้าโวลต์ใส่ก็ทำงานได้เราจะรู้ได้ไงว่าจุดไหน <coughs> มันบอกไหมนี่ไงมันบอกอยู่นะเพื่อนๆนี่ <coughs> เนี่ยนับมาหนึ่งสองขาที่สองนะนับมาจากทางนี้นะเป็นแนวทางนะเพื่อนๆนะหนึ่งสอง ลายมันมาอย่างนี้จืดตัวนี้เป็น C filter ครับพี่น้องนี่ C filter ไฟห้าโวลต์นี่ กี่ไมโครสองร้อยยี่สิบไมโคร น่าจะเท่าไหร่สิบโวลต์หรือสิบโวลต์ช่างมันไม่เป็นไรมันต้องใส่เกินโวลต์ที่จ่ายอยู่แล้ว เอาอย่างนี้ <coughs> เราตัดโหลดแล้วนะโหลดก็คือส่วนที่มันจ่ายไปหาวงจรอื่นนั่นแหละเราจะทำให้ภาคจ่ายไฟจ่ายปกติก่อนนะครับเพื่อนเพื่อน เอาเสียบปลั๊กเลยเสียบปลั๊กตั้งมิเตอร์มาสิบโวลต์จึ๊ก <coughs> ดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะถ้าเสียบมิเตอร์ขึ้น ก็แสดงว่าพอไฟมาถึง ไอ ซี ตัวนี้แล้วเนี่ย ไอ ซี switching เนี่ย ถ้ามีไฟนะ อ่าเสียบชึก วัดไฟเลย เอาถ้าวัดฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบ อ่าวัดเลย นี่ไม่มีนะเพื่อนๆนะไม่มีนะ ไม่มีแล้วก็ไม่ตีกลับอ้าว เรารู้แล้วว่าตัวนี้เสียแน่นอนเรามีวิธีนะเพื่อนๆนะ จะซื้อมาใส่ให้มันจบเลยทำยังไงถอดปลั๊กก่อน หรือว่ามีอย่างอื่นเสียด้วย มีวิธีเดี๋ยวจะพาทำเพื่อนๆวิธีก็คือหาแหล่งจ่ายจากที่อื่นห้าโวลต์นะเพื่อนๆนี่ ห้าโวลต์สี่ สี่จุดห้าโวลต์หรืออะไรก็ใกล้เคียงกันแหละมันคงไม่มีปัญหาหรอกให้มันรู้ว่ามันใส่แล้วจบนี่คือไฟห้าโวลต์หรือ ห้าจุดสี่ โวลต์ประมาณนี้แหละนะนี่ เราจะเอาไฟตัวนี้จากอะแดปเตอร์ตัวสำรองนี่ <coughs> มาทำยังไงอ่าดูไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะเราจะได้รู้ว่าเพื่อเผื่อว่าเราซ่อมซ่อมซ่อมจบแล้วส่วนอื่นมันจะจบด้วยไหมไม่ใช่ว่ากลัวเราจะหาได้ถึงตัวเล็กหายากเหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ย หรือว่าเราใส่ switching เอ้ยเราใส่ห้าโวลต์ตัวนี้เข้าไปแล้วมัน สามารถทำงานได้แล้วก็หาแหล่งจ่ายตัวใหม่มาเสริมแทน ถ้าไม่มีเราก็ซื้อมาใส่การลงทุน การลงทุนจะว่าลงแล้วไม่ก็คือให้มันสำเร็จนะเพื่อนๆไม่ใช่ลงทุนแล้วไม่สำเร็จนะ ก็จะมีอะไรตามมาอีกเราต้องต่อเข้าไปเลยนะเพื่อนๆนะอันนี้ผมกำหนดเองนะสายดำลบสายแดงเอ้ยสายสีเทานี่บวกต่อเข้าไปเลยค่อมไป ตรงขา C filter สองร้อยยี่สิบไมโครสิบหกโวลต์ตัวที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้นี่แหละครับเพื่อนๆต่อเข้าไปบวกต่อเข้าไป อ้าวลบต่อเข้าไป ลบต่อเข้าไปเลยชึ่ง <coughs> ต่อเข้าไปแล้วทำไง ไม่รอช้าเอาสายมาเสียบเลยเพื่อนๆนะ ไม่ต้องวัดหลายขั้นตอนหรอกเสียเวลาสายมาเสียบเลยสายตัวนี้เข้าไปหาไมโครคอนโทรลเลอร์ ไอ ซี ไมโครคอนโทรลเลอร์ ที่ไปควบคุมอะไรต่างๆโอ้แสดงว่ามันเริ่มอ้าได้ยินไหมเพื่อนๆปิ๊บปิ๊บเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะ ไม่ได้ถอดปลั๊กไม่ต้องกลัวมันเพราะว่า อ้าวมาแล้วเพื่อนๆปิ๊บอ้าว ทำไมมันห้าวจังเหรอฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวนะนี่ นั่นเรารู้แล้ว <coughs> ถึงเรา ถึงงานเรายังไม่เสร็จเราก็รู้แล้วว่า ถ้าเราซื้อ ถ้าเราซ่อมเสร็จก็คือจุดปิดงานเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้เพื่อนๆพร้อมใช้งานนั้นเนี่ย แต่เราไม่รู้มันทำงานยังไงของมันที่หลักๆก็คือมีพัดลมนั่นแหละ เราจะดัดแปลงหรือว่า เราจะหา ไอ ซี มาเปลี่ยนก็สุดแท้แต่แต่เรารู้แล้วว่า ถ้าเราซ่อม switching ภาคจ่ายไฟห้าโวลต์นี้จบ ก็คือปิดงาน นะเดี๋ยวจะทำยังไงจะทำให้ดูนะเพื่อนๆนะ วิธีทำมีทางเลือกสองทางนะเพื่อนๆอีกทางก็ซื้อ ไอ ซี มาเปลี่ยน อย่าว่าจะซื้อ ไอ ซี มาเปลี่ยนเลยเพื่อนๆแต่เบอร์ก็หา หาไม่เจอแล้วลูกค้าก็ด่วนด้วยแล้วก็จะจัดให้ลูกค้าเลยนะ จัดยังไง เราจะหา แรงใจใหม่มาใส่ให้เลยง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาอ่าตัวนี้ตัวทดสอบบัตรเกี้ยวก่อนนะเพื่อนๆนะ <coughs> แรงใจใหม่ก็คือ นี่ไงเพื่อนๆนี่ไง ตัวนี้ใช้กับ Samsung Hero เป็นหม้อแปลงอะแดปเตอร์ที่ต่อชาร์จนั่นแหละตัวนี้ ทนทานมากตัวนี้เพื่อนๆ ทนทานมากเราก็เอามาต่อไฟเข้าไป แล้วก็เอาไฟห้าโวลต์นะจุดนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ต่อจิ้มเข้าไปที่เดิม ที่แหล่งจ่ายของของของเดิมนะเพื่อนๆนะหาวิธีใส่มันมีโครงมันใหญ่อยู่นะเพื่อนๆใส่ได้ดัดแปลงได้โอ้สบาย เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆนะ ดูไปพร้อมกันเลย สุดยอด ว่าแล้ว ต่อเข้าไปเลยนะเพื่อนๆนะ ต่อเข้าไปเลยสองร้อยยี่สิบต่อสายเชื่อมออกมาไปเข้าจุด เดิมของเครื่องเดิม ต่อเข้าไปเลยชึก ถามว่าทนไหมผมว่าทนกว่าของมากับมันอีกนะนี่เพราะว่า อะแดปเตอร์พวกนี้ก็ทำมาทนมากเนี่ย ซัมซุงฮีโร่นะเขาใช้ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้นะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ ฟังแต่ชื่อก็คำว่าฮีโร่อะไรมันจะไม่ดีหรอครับเพื่อนๆก็ใส่ท่อหดยัดเข้าไปอย่างเงี้ยแหย่เข้าไปอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหมชุด กันมันรั่วกันมันช็อตอ่าหดหรือยังโอ้มันหดแล้วนี่ หดตอบสนองดีจังเลย เดี๋ยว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  มันยังไม่เย็นเราก็ยัดมันเข้าไปก่อนนะเพื่อนๆนี่ เราจะต่อเข้าไปเลยนะเพื่อนๆตัวนี้เป็นบวกนะ สีขาวนี่เป็นบวกนะ สีดำเป็นลบ แล้วก็ตัวนี้ก็ต่อเข้าไป หาจุดสองร้อยยี่สิบคือถอดปลั๊กได้ยังล่ะ จุดนี้กับจุดนี้นะเพื่อนๆนะอ่าอ่าหน้างานจริงบางทีขลุกขลักหน่อยนะเพื่อนจุดนี้กับจุดนี้อ่าบัดกี้เข้าไป บัดกี้เลย สายนี้ไม่คำนวณนะอาจจะยาวหน่อยค่อยพับไว้นะเพื่อนๆนะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆในการทำงานอ่าเดี๋ยวต่อเข้าไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ต่อเข้าไปก่อน บวก ชุด บวก เรารู้แล้วว่า คาปาตัวนี้เนี่ยนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มันจ่ายไฟจากสวิตชิ่งออกมาคือตัวนี้เป็นตัวฟิลเตอร์นะเราก็ต่อเข้าไปเลยนะบวกนะ ต่อเข้าไปตรงนี้นะเพื่อนๆ ต่อเข้าไปเลย บวกใส่ตรงนี้เราดูตามคาปาตัวที่ฟิลเตอร์แล้ว อ่าลบก็ใส่ตรงนี้ จุดไหนก็ได้ขอให้มันเป็นลายเดียวกันชืดนานเห็นไหมเพื่อนๆแล้วแนะนำให้ตัดลายตัวนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ ลายไฟบวกตรงนี้ตัดตรงนี้เพื่อไม่ให้ไฟมันย้อนไปหา ที่เดิมนะเผื่อมันให้มันโหลดโหลดใหม่เลยโหลดที่ทำงานอย่างเดียวถ้ามันย้อนเข้าไปมันอาจจะไปโหลดอย่างอื่นเดี๋ยวไฟมันจะตกเดี๋ยวจะเสียปลั๊กลองดูนะเพื่อนๆนะ อ้าวชึก โอ้มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตกระดาษตัวนี้นะถ้ามันทำงานได้ก็พัดลมจะหมุนตัวนี้ก็จะปลิวนะเพื่อนๆนะ นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนที่จะปลิวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปก่อนดูไปด้วยกันก่อนนะเพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ อ๋อใส่เข้าไปแล้วเพื่อนๆ ขันน็อตแล้วนะไอตัวหม้อแปลง อะแดปเตอร์ตัวนี้เราจะใส่ตรงไหนขอฝากตรงนี้นะครับนะเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีอะไรไปเกะกะของมันแล้วอืม ของมันแล้วขอฝากตรงนี้อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เจ้ากาวติดนะเพื่อนๆนะ กาวติดเลย นี่จะใส่ตรงนี้ได้ไหม ใส่ได้ได้หมดนะเพื่อนๆนะ ได้หมดถ้าสดชื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่านะโอเค ติดกาวซักหน่อยนะเพื่อน นี่กันมัน ก๊อกล็อกแก๊กเล็กกันมันหลุดนี่ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ก็เก็บสายสักหน่อย ให้มันดูดีมีฐานะหน่อยนะเพื่อนๆนี่นี่ เก็บให้มันดูดีหน่อยถึงมันจะอยู่ข้างในมองไม่เห็นแล้วก็ เก็บปื๊ดนี่เห็นไหม เตรียมตัดเนี่ยแค่นี้มันก็โอแล้วนะตัวนี้ก็ไม่เป็นไรสองร้อยยี่สิบเราเก็บแล้ว อืมอ่ะอืม <coughs> แล้วมาดูกันนะเพื่อนๆมาดูของแปลกมาดูของแปลกนะจะเสียบปลั๊กแล้วนะเพื่อนๆนะ อ่ะชึบ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมติดแล้วนะ ทีนี้เราจะเปิดนะถ้าตัวนี้ปิวก็ถือว่าจะจบคลิปเลยนะเพื่อนๆนะ ถือว่าปิดงานนั่นแหละไอ้ประกอบนั้นไม่ยากหรอกเราไม่สาธิตการประกอบให้เพื่อนๆดูหรอกนะเปิดชืดเห็นไหมเพื่อนๆ โอเคปิดงาน